กู หรือวิวยิ่งด่า แม่เอ้ยพี่เอ้ยคนเหมือนมึงกูเอาปัดได้ก็ได้กันหน้าตาเหมือนมึง มึงไม่มีตังค์มึงเอากูไม่ได้ กูเอาได้ เอาไม่ได้ กูเอาได้ มึงเอาได้จริงเออ เออมึงก็มาเอาซะมึงไป ช่วยกูจูนแหม
เจริญ แกอยู่มั้งกันนี้ แกอยู่มั้งนี่ค่ะ นี่อยู่มั้งไก่พูดนี้
โอ้ ออกมาจากหัวใจ ของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับหมูสัง อย่าปิด ก็ยินมาแต่น้อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
นี่ใจอะค่ะเปลือค่ะนี้
ไฟไหม้เรื่อนมาแล้วเนาะ
ไฟไหม้บ้านเลยค่ะ
ครับ
เห็นผัวฉันมั้งค่ะ เห็นผัวฉันมาประนีไหมอะ ผัวฉันมาปลอมกันเดี๋ยวใจฉันแหวลัดนัด แหวเจอของพอดีของหมด
ร้อยโหลอกกัน
เห็นผัวฉันมั้งค่ะ ผัวฉันหายเหลือแต่ควายแจ็ค
ยังควายแจ็คดอกมาอยู่เดินกูเจอ ไม่รู้เปรตเลย
เห็นผัวฉันไหมคะ
ไม่เห็นก็น้องยกขึ้นตึงอะไม่เร็ว
ผัวฉันเห็นไหม
หน้าตารูปร่าง รูปร่างดำๆ ผิวสูงๆ นี่ รูปร่างดำๆ ผิวสูงๆ เฮ้ย จัดบ้าจริง ผัวน้องชื่อพรือ
ชื่อปูนค่ะ
ชื่อปูน ไม่เห็นก้อย เราเพิ่งตื่นนอนหลับอยู่เดียว
เหรอคะ
ครับ น้องชื่อพรือนี่
ชื่อเป็ดค่ะ
ชื่อยำตำปลาโลนะ หรอย
ชื่ออะไรอะนี่เติ้ลนะ
ชื่อหนูนุ้ย
อ๋อเหรอ
ครับ ชื่อหนูนุ้ยนี่จัน
อ๋อเหรอจ๊ะ
ครับ ชื่อหนูนุ้ย ไอ้นี่ถือว่า น้องผัวน้องชื่อปูน
ค่ะ ผัวฉันเป็นทหารมาแต่วังเนาะค่ะ มาเจอมากกว่าชาย คือถ้ากว่าชายมาได้กับลูกใครนี่หมายความว่าเราจะจับตัวไปประหารเจ็ดชั่วโคตร
อ๋อ นั่น
ค่ะ พี่เห็นใครมั่ง
ไม่เห็นใคร อะดูเดี๋ยว เดี๋ยวที่งั้นมานี่ อะดู ใช่ มึงรู้แล้วว่าบ่าวนี่ ผัวอีนี่ที่ว่าออกโทรทัศน์ที่เราแลคนก่อน แต่ปลอมกับตั๊กแตน ฮะ ว่าผัวอีเจ้านี่มาที่ออกโทรทัศน์ที่เราแลปลอมตั๊กแตน ไอ้ไรก็ ผัวอีเจ้านี่มาที่เราแลในโทรทัศน์ ไอ้ไร ผัวอีเจ้านี่มา มัน แหม พอแลนอนนอนได้ยิน อัดมึงว่ามา ผัวใครก็ ผัวอีเจ้านี่นี่กูว่านะมัน นี่ เออ แน่นอนเด็ดขาด เนี่ยที่มัน กูมึงเพิ่งรู้ใช่ไหม อีมันดีไปได้อยู่กับกว่าชายนั้น มาปลานวันนี้มันถูกแสดงว่ายายต้องไปเร็ว ถูกจับไปแล้วแม่ง นี่ เออ แม่งกวง เมียไอ้เปรตน้อยรู้ตี เมียไอ้เปรตนั้น เออ อีเจ้านี่กวงแต่เดี๋ยวใจกูแกแกน
ให้กูแก้แก้จริงก่อนคนมึงได้คนแล้ว
กูจะเคยได้ที่อันคือ เอาตาไอ้ว่ากูเราว่าเพื่อนก็กันได้ เนี่ยก็เรียกว่าคนเรากินนี่ได้เมียหลังตีเพื่อนให้กับลูกคนนี้ คนเรากันเนื้อคู่กันแล้วแต่คือมันไม่กล่าวกันไหมแกล้วคือไม่แกล้วกันไหม มันไม่แกล้วกันพืช คนเราเนื้อคู่กันแล้วตะวันก็สร้างมาพบก็เรียกว่าไอ้ได้เลยติดสร้างมาพบไอ้ได้สร้างมาพบไอ้ได้ที่รถร่องกันเก้มาด้วยความเร็วสูงมันตึงย้อนกันต้อง กันนู่นกันต่ำที่กันนี่กันต่ำที่ ไอ้ร้อยบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ ไอ้ร้อยกันนั้นเนี่ยบุฟเฟ่ดังร่องกันนั้น กันนู่นก็บุบกันนี่ก็บุบ บ้าครันเลย ขวนไม่น่าของเขาจริง ไอ้กูเด็กนะโอ้ตาร้อยจังที่ น้องเจ้า